ข้อสามนะคะ สำนักวิจัยแห่งหนึ่ง เปิดเผยถึงผลการสำรวจความเห็นของประชาชนในกรุงเทพมหานคร ต่อการยอมรับมาตรการประหยัดน้ำ พบว่าส่วนใหญ่ยอมรับที่จะปฏิบัติตามมาตรการเหล่านั้นทั้งที่บ้านและที่ทำงาน จงเขียนเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อความที่ท่านเห็นว่าถูกต้อง ข้อหนึ่งเขาถามว่าประชากรคืออะไร แล้วก็มาดูที่โจทย์ เรามาดูกันก่อนว่าประชากรคืออะไร ประชากรอ่ะ คือ คือทั้งหมดข้อมูล ประชากรอ่ะ ก็เหมือนทั้งหมดอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยข้อสองเขาจะถามว่าตัวอย่างคืออะไร ตัวอย่างก็คือ สิ่งที่เราหยิบออกมาจากจำนวนทั้งหมดอะเพื่อที่จะเอามาถามคำถามหรือว่าเอามาทำเป็นสร้างสถิติขึ้นมา ก็มาดูโจทย์อีกที เขาบอกว่า เปิดเผยถึงผลการสำรวจความเห็นของประชาชนในกรุงเทพมหานคร ต่อการยอมรับมาตรการประหยัดน้ำ โอเค ก็มาดู ฉะนั้นประชากรของข้อนี้ก็คือ ประชาชน ทุกคนในกทมนะคะ ฉะนั้นข้อหนึ่งก็ตอบกอไก่ ประชาชนในกทม ส่วน ตัวอย่างคือ ตัวอย่างก็คือประชาชนบางคนในกทม นี่นะคะ ตัวอย่างเราก็จะเอาแค่บางคน แต่ว่าถ้าประชากร มันจะเป็นทุกคน นี่ก็คือความแตกต่างของตัวอย่างกับประชากร ประชากรคือเอาทั้งหมด ตัวอย่างคือเอาแค่ เอามาแค่บางคนนะคะ ซึ่งมันเป็นการสำรวจความเห็นของประชาชนในกทม ฉะนั้นประชากรก็ต้องคือประชาชนทุกคนในกทม บริษัทก็ไม่ใช่ ประเทศไทยก็กว้างไป เพราะเขาอยากรู้แค่กทม ส่วนอันนี้ ประชาชนบางคนในประเทศไทย แต่ว่าเขาให้เรามาแค่ประชาชนในกทม ฉะนั้นประเทศไทยก็กว้างไป นี่ก็ประเทศไทย อันนี้บริษัทบางแห่ง เขาไม่ได้บอกว่าบริษัท เขาบอกว่าประชาชนในกทม ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะ ข้อหนึ่งตอบกอไก่ ประชากรคือประชาชนทุกคน แล้วก็ข้อสอง ตัวอย่างก็คือประชาชนบางคนในกทม ค่ะ